สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะอยู่บ้านหินเทินครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ช่วงบ่ายๆนะฮะก็จะเดินทางไปสู่จังหวัดชุมพรนะครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงๆก็จะรีวิวรถสัก2คันนะฮะ ผมจะใช้คันนี้เดินทางครับตอนนี้ก็อยู่บ้านรหัสดาว1355ครับ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับป้ายแดงๆแบบนี้ทักทายได้นะจ๊ะ อยู่ที่ไหนก็อบอุ่นครับนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเช้ามาก็ล้างรถเสร็จเรียบร้อยโอ้โห รถเลอะมากครับนะฮะ <laughs> ล้างรถให้เรียบร้อยนะก่อนที่จะออกเดินทางนะครับก็ขอบคุณป๋าออสด้วยนะครับนะฮะที่ยินดีต้อนรับแล้วก็ดูแลต้อนรับผมอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปชุมพรนะครับไปถ่ายคลิป ร้าน ราชาเพลาลอยกันนิดนึงนะครับผมจะเดินทางลงไปทางภาคใต้เรื่อยๆนะครับนะฮะไปหลายๆจังหวัดแต่ไม่รู้ว่าจะไปจังหวัดไหนบ้างนะครับนะฮะก็ไหลตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ไหลลงไปเรื่อยๆครับ จุดที่จะแวะต่อไปก็คือร้านราชาเพลาลอยนะครับหรืออู่ราชาเพลาลอยที่เพื่อนๆหลายคนได้รู้จักกันนะครับก็จะไปดูการปรับแต่งใส่เพลาลอยให้กับรถกระบะนะฮะ จะไปดูว่าเขาเสริมแหนบอย่างไรเขาวางเพลาลอยแบบไหนนะครับมีราคาถูกราคาแพงมากน้อยแค่ไหนอะไรประมาณนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรนะฮะก็ฝากติดตามชมนะครับ สำหรับรถบรรทุกนะครับ ควรที่จะต้องวางเพลาลอยนะฮะถ้าเกิดว่าเราบรรทุกหนักๆแล้วเนี่ยระดับ2ตัน3ตัน4ตัน5ตันเนี่ยนะฮะเพลาลอยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆนะครับนี่ครับที่เขาเรียกว่าเพลาลอย คันนี้เป็นรถป๋าออสครับนะฮะใช้ขอบ15นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะถามมาว่าขอบ14กับขอบ15นั้นมันต่างกันอย่างไรนะครับพูดถึงความต่างนะครับนะฮะจริงๆแล้วรถที่ใช้ขอบ15เนี่ยนะฮะเขามีเหตุผลตรงที่รถเขาเนี่ยเขาเครื่องแรงอยู่แล้วอย่างเช่นบางรุ่นเนี่ย 2.8 นะฮะหรือเครื่อง 3,000 เนี่ย นะครับเขามักจะใช้ ล้อ15นะครับหรือว่าใช้ยาง15นั่นแหละ นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรแล้วก็ยางใหญ่รอบมันก็ไม่ผิดจากปกติของรถเดิมๆสักเท่าไหร่นะครับเขาจึงเลือกขอบ15หรือว่าใช้ยาง15กันส่วนล้อ14นั้นนะครับก็จะเหมาะกับการที่เรามีรถที่เครื่องไม่แรงอาจจะเป็น 2.4 หรือเครื่อง 2.5 อย่างเงี้ยนะครับเครื่องไม่ถึง 3,000 ซีซีอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้ล้อ14กันซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถามว่ารับน้ำหนักได้เท่ากับยาง15ไหมปกติหลายคนเขาก็แบกน้ำหนักเท่ากัน นะครับ แต่พูดถึงว่ายางใหญ่เนี่ยยังไงก็ย่อมดีกว่ายางเล็กนะครับในความคิดผมนะผมคิดว่าแต่มันรับน้ำหนักได้เหมือนกันเพราะคนที่ใช้ล้อ14เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จัดกัน4ตัน5ตันเขาก็วิ่งกันได้นะครับ อ่ะก็แล้วแต่การดูแลรักษายางด้วย แล้วก็ใช้ยางตามอายุไขของเขาด้วยนะครับ ยางก็มีการหมดอายุด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเราซื้อมาเส้นหนึ่งจะวิ่งจนล้นไม่ใช่นะครับนะฮะจะมีอายุไขของเขาอย่างเช่น เราตั้งเข็มไมล์ไว้ที่ 25,000 กิโลอย่างเงี้ยเราถึงเปลี่ยน นะครับ บางคนก็ใช้ 30,000 บางคนก็ใช้ 40,000 ก็แล้วแต่ว่ารถของเราเนี่ยจะเอาไปบรรทุกมากหรือบรรทุกน้อยนะครับ จะบอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะรถป๋าออสเนี่ยเขาใส่ฉากเลสเห็นไหมครับคอกเขาเป็นฉากเลส ซึ่งฉากเลสเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นสนิมง่ายนะครับ แล้วก็ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องมา เปลี่ยนบ่อยด้วยนะครับ ถ้าเราใช้รถแบบหลายปี 5 ปี 6 ปีเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะฉากเนี่ยนะฮะถ้าไม่ใช่ฉากเลสเนี่ยมันจะทนไม่ไหว มันจะบวมจะขึ้นสนิมง่ายนะครับ แล้วก็จะทำให้น้ำสนิมเนี่ยไหลลงมาโดนรถ ทำให้รถเราเหลือง ถ้าเราใช้ฉากเลสแบบนี้จบเลยปัญหานะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เขาก็ใช้เลสนะครับ ใช้เลสทั้งหมด ถ้าเราเน้นเลสได้เนี่ยนะฮะก็ดี นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็เลส เสาหลังสองต้นก็เป็นเลส อันนี้เหล็กคาดท้ายก็เป็นเลสนะฮะ เลสเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยขึ้นสนิม แล้วก็มีข้อดีตรงที่เขาสวยด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เลส เสาสองต้นหลังก็เลสนะฮะ เห็นไหมฮะ คอไปถึงด้านบนเลย ใช้เลสซะส่วนใหญ่ คอกจะได้ไม่เป็นสนิมเนาะ แล้วก็ทำให้สวยงามด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ใช้เลสนี่เลสข้างหน้าทั้งหมดเลยนะเนี่ย โอ้โห แจ๋วนะฮะ ไม่ค่อยขึ้นสนิมง่าย ถ้าล้างขัดดีๆ นี่เงาวิบเลยนะฮะ เสาต้นหน้า คู่ก็เป็นเลสนะครับ ของพอนี่เลสมีเยอะมากเลยนะครับ นอกจากแป๊บ ที่อยู่เป็นร่องกลาง แล้วก็เสากลางนี้ไม่ใช่เลสนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ด้านในนุ่นเหล็กคาดท้ายก็เป็นเลสอีกนะครับ ยางอะไรมีให้ครบครับล้อหน้าล้อหลังนะฮะ มีไม้กระดาน อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กระดานตาข่ายนะครับ หรือว่าผ้าใบเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็ขึ้นอยู่ แต่ละสายงานนะครับนะฮะเขาก็ใช้ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ ส่วนตาข่ายเนี่ยส่วนมากจะเป็นความยาวประมาณ 7 เมตรแล้วสมัยนี้นะครับ ไม้กระดานอัดก็หาซื้อเอาครับ เดี๋ยวนี้มีร้านอุปกรณ์ขายรถคอกเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ร้านอุปกรณ์ขายอุปกรณ์รถคอกเนี่ยนะครับ มีขายให้เราครบเลย ผ้าใบมีกระดานอัดมีตาข่ายมี นะครับ เชือกมีอย่างเงี้ยนะฮะเรามีทุกอย่างเลยร้านอุปกรณ์ที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์รถคอกนะครับ ครบชุดนี่ก็อยู่ประมาณ 3-4 พันบาทนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าใบผ้าลาย นะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าฟองน้ำไม้กระดานอัดต่างๆเนี่ย พูดง่ายๆว่าเรามีครบเราก็ไปรับงานได้จบนะครับ เอาละฮะก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะผมเดินทางลงมาภาคใต้นะครับ คนไหนที่อยากจะให้ผมรีวิวรถก็สามารถที่จะทักแชทมาได้นะครับ มาทาง Facebook ของผมก็ได้หรือว่า Facebook ทางแฟนเพจก็ได้นะครับ อยากให้รีวิวรถอยากแชร์ประสบการณ์นะครับนำรถของท่านมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับการปรับแต่งรถประสบการณ์การขับรถการทำมาหากินอยู่ในอาชีพนี้สามารถที่จะแชร์ประสบการณ์ เล่าเรื่องของท่านให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันได้ผ่านช่องทางของผมเลยนะครับ ยินดีนะครับนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆหรือเย็นๆนะครับนะก็ผมน่าจะอยู่ที่ร้านราชาเพลาลอยนะครับหรืออู่ราชาเพลาลอย นะครับก็น่าจะไปอยู่ที่นั่น ก็พรุ่งนี้น่าจะได้ถ่ายคลิปที่ ร้านหรือว่าอู่ราชาเพลาลอยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เดินทางมาทางภาคใต้นะครับนะฮะฝากเนื้อฝากตัวกับ FC ชาวภาคใต้ด้วยนะครับ รับดูรับชมหรือว่าเป็น FC อยู่ในจังหวัดไหนก็ คอมเมนต์มาได้นะพูดคุยกันได้นะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมนะฮะเจอผมทักทายได้แล้วก็สามารถโบกจอดนะฮะอยากให้ถ่ายคลิปอยากให้ถ่ายคลิปตอนรถหนักอยากให้ถ่ายคลิปตอนรถเบานะครับก็โบกมือดักฝักมือเรียกกันได้เลยไม่มีปัญหานะครับนะฮะเอาประสบการณ์ของพวกเรามาแชร์ ในโลกโซเชียลให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันฝากติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ